สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเรามาดู พี่ช่างบริษัท Magnano Service Network จำกัดนะคะ ทำงานกันดูว่าวันนี้พี่เขาทำอะไรบ้าง พี่คะวันนี้กำลังซ่อมนาฬิกา ยี่ห้ออะไรอะคะพี่
ซ่อม Mido Commander ครับ
อ๋อเครื่องมันเป็นอะไรอะคะพี่
เครื่องตัวนี้เม็ดมะยมเสียน้ำเข้าเป็นสนิม อันนี้กำลังอยู่ขั้นตอน ล้างเบื้องต้นเช็ค สนิม แล้วก็เช็คตัว จักรว่ามีการสึกหรอหรือเปล่า ก่อนจะทำการลงเครื่องล้างครับ
พี่คะนี่คือขั้นตอนการทำอะไรคะ
อันนี้คือการล้างเครื่องเบื้องต้น นะครับ ต้องล้างด้วยมือก่อน ก่อนที่จะเอาไปลงเครื่องล้าง เพื่อทำความสะอาดให้มัน ใหม่ มันเงา สวยงาม อันนี้ล้างคราบสนิม
คราบสนิมที่ติดอยู่ตามฟันเฟืองต่างๆพวกนี้ใช่ไหมคะพี่
ใช่แล้วครับ แล้วก็จะได้เช็คพวกอะไหล่จักรต่างๆด้วยว่ามีการ สึกหรอหรือเปล่า
แล้วทำไมถึงไม่ใส่เครื่องแล้วล้างไปเลยอะคะ
ถ้าใส่เครื่องล้างเลยก็ไม่ได้เช็คนะครับ ว่าตัวเฟืองตัวจักรตัวไหนมีการสึกหรอตัวไหนเป็นสนิม เพราะว่าถ้าถอดมาแล้วลงเลยอย่างเงี้ยก็จะไม่ทราบ ก็ต้องมาล้างทำความสะอาดเบื้องต้นดูก่อน แล้วมาส่องกล้องดู อีกทีหนึ่งตัวไหนเสียก็เปลี่ยน ถึงจะลงเครื่องล้างมาประกอบอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ